ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาครับ โซนวงแหวนรอบนอกตะวันออกเฉียงเหนือ ฝั่งใกล้กับรามอินทราจตุโชติทาง Think of Living พบว่ามีโครงการบ้านเดี่ยวเปิดใหม่ ที่เปิดขายในระยะเวลาไล่เลี่ยกันเยอะมากเลยครับ ประมาณ สิบ กว่าโครงการได้ มีตั้งแต่กลุ่มราคา เจ็ดถึงสิบห้า ล้านบาท แล้วก็กลุ่มราคา สิบห้าถึงสามสิบ ล้านบาทครับ
ในวันนี้นะครับเรามาพูดถึงบ้านระดับ Luxury ในราคา ยี่สิบ ล้านขึ้นไปในโซนนี้กันครับ เพราะว่าใน segment นี้นะครับดีไซน์บ้านของแต่ละ Developer ที่เขาออกแบบมาเนี่ยมีเอกลักษณ์แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลย อยากจะพาทุกคนมาดูพร้อมกัน สี่ โครงการ สี่ สไตล์ว่าแบบไหนน่าสนใจกันบ้างครับ
ตัวโครงการตั้งอยู่ติดกับถนนจตุโชตินะครับ ขับเข้ามาจากถนนสุขาภิบาล ห้า ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งตำแหน่งโครงการใกล้ทั้งวงแหวนรอบนอก แล้วก็ทางด่วนฉลองรัช สามารถไปขึ้นได้ทั้งด่านจตุโชติและสุขาภิบาล ห้า ทั้งคู่ระยะทางพอๆกันประมาณ สาม กิโลเมตรเท่านั้นครับโครงการนี้นะครับเขาทำบ้านออกมาในสไตล์ที่ชื่อว่า Modern Colonnade นะฮะเขาตั้งชื่อสไตล์ออกมาได้ตรงไปตรงมาดีนะครับ อย่างความโมเดิร์นเนี่ยคือความเป็นบ้านที่เป็นกรอบ เป็นกล่อง เส้นสายที่ดูเรียบง่ายไม่ซับซ้อน อย่างเส้นตั้ง เส้นนอน หรือว่าเส้นเฉียงครับ ส่วนคำว่า colonnade เนี่ยแปลว่าเสานะฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดจาก facade ด้านหน้าบ้านเลยนะครับ เป็นการออกแบบโดยใช้เสามาเป็นจุดเด่นนำสายตา เป็นเส้นตรงที่เรียงตัวกันต่อเนื่องเลยนะฮะ โดยถ้าหน้าบ้านของเราเนี่ยเป็นผนังเรียบๆนะครับ แสงก็จะเข้ามาตรงๆเยอะหน่อย แต่พอมีมิติของเสาที่ยื่นออกไปเล็กน้อยแบบนี้นะครับยังสามารถลดทอนแสงไม่ให้เข้ามาในตัวบ้านมากเกินไป อีกทั้งยังเกิดเฉดเงาของแสงแดดที่มีองศาเฉียงๆในตัวบ้านอีกด้วยครับ นอกจากเสาที่เป็นองค์ประกอบเส้นตั้งแล้วนะครับ ถ้าเรามองดูใกล้ๆจะเห็นว่ามีการ cladding ด้วยลวดลายไม้แนวเส้นตั้งนะครับ ที่เป็นส่วนเสริมย่อยเข้าไปอีกนะครับ ส่วนโทนสีของตัวบ้านนะฮะ จะเป็นโทนสีแบบ earth tone ดูเรียบง่ายไม่ฉูดฉาด อย่างสีเทาแล้วก็สีน้ำตาลครับผมโดยบ้านหลังนี้ที่เราพูดถึงดีไซน์บ้านเมื่อกี้นะครับ เป็นแบบบ้านที่ชื่อว่าคอรินเทียนครับ พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยสิบหก ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน จอดรถได้ สี่ คันครับ ไฮไลท์ของตัวบ้านคือเป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ และตัวบ้านไม่ลึกมาก ช่องแสงค่อนข้างเยอะ ทำให้ด้านในบ้านเนี่ยค่อนข้างสว่างนะครับ แสงธรรมชาติส่งผ่านมาตรงกลางบ้านได้ง่าย อีกทั้งตัวบ้านดูยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ถ้าดูจากถนนด้านหน้าบ้านฮะส่วนในโถงหลักนะครับ จะมี space ที่ใหญ่มากๆนะครับ แบบที่เราจัดฟังก์ชันไว้หลายๆ อันอยู่ร่วมกันได้ ทั้ง living area สอง จุด โซนรับประทานอาหารและครัวฝรั่ง ซึ่งรองรับการมีเพื่อนหรือแขกมาหาพร้อมๆกันได้เป็น สิบ กว่าคนในโซนนี้เลยครับ มีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุที่ชั้นล่างนะครับ ซึ่งใหญ่อยู่สบาย อีกทั้งยังออกแบบให้ไม่มีสเต็ปต่างระดับในห้องนอนเลย แล้วก็มี ramp ทางลาดตั้งแต่ลงรถมาจนถึงประตูทางเข้าบ้านเลยครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าพูดถึงนะฮะก็คือโซน maid ครับเขาจะมี maid plaza มาให้นะฮะซึ่ง maid พวกนี้เขาก็จะมี space ส่วนตัวในการทำงานได้ไม่อึดอัดและได้ห้องพักผ่อนไซส์ใหญ่ถ้าอยู่คนเดียวนี่อยู่สบายเลยครับ ส่วนที่ชั้นบนนะครับตรงกลางบ้านจะเป็น Family Area ไว้สำหรับมาทำกิจกรรมหรือพักผ่อนได้ ฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องนอนลูกๆที่ได้ไซส์ใหญ่มากๆทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น Master Bedroom กินพื้นที่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของชั้น สอง นี้เลย ใหญ่มากๆเลยครับ แยกโซน Walk-in Closet ด้านในห้องน้ำมีอ่างล้างหน้า His and Her แล้วก็bathtub มาให้ด้วยครับ
มาต่อกันที่ SHAWN วงแหวนจตุโชติจากสิงห์เอสเตทกันครับ โครงการนี้อยู่ติดถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกซึ่งเป็นถนน two way นะครับที่รถสามารถวิ่งสวนกันได้ อยู่ใกล้จุดขึ้นทางด่วนฉลองรัชประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตรครับ บ้านของที่นี่นะครับเขาออกแบบมาเป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกซึ่งถ้าหากว่าเราตามบ้านเดี่ยวของสิงห์มาตลอดเนี่ยเราจะเห็นโครงการบ้านเดี่ยวรุ่นพี่ๆนะครับในโครงการต่างๆ เขาออกแบบมาเป็นสไตล์โมเดิร์น tropical กันหมดเลย จะมีการใช้วัสดุประเภทไม้เข้ามาให้เห็นนะครับ แต่น้องเล็กโครงการนี้นะครับเขาฉีกออกมาทำโมเดิร์นคลาสสิกซึ่งถ้าเราเอาโครงการต่างๆ มาวางเรียงกันเนี่ยก็จะเห็นความเชื่อมโยงกันด้วยความเป็นโมเดิร์นอยู่นะครับไม่ได้ดูแตกแยกมาก ส่วนตัวผมคิดว่าโครงการนี้เนี่ยเขาต้องการดีไซน์ให้ดูวัยรุ่นขึ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ แต่ยังดูหรูหราและมีระดับนะครับด้วยรูปทรงเรขาคณิต โดดเด่นด้วยแนวเสาคานสีขาวที่อยู่เป็น layer ด้านหน้าสุดนะครับ ตรงนี้จะช่วยสร้าง shading ของเงาตกกระทบให้กับแนวผนังใน layer ถัดไปด้วย ผมชอบกลิ่นของความคลาสสิกเบาๆนะครับที่มาตามแนวบัวผนัง ลวดลายเหล็กดัดของราวกันตก รวมไปถึงผนังด้านในพื้นที่จอดรถนะครับที่จะใช้หินมา cladding เพิ่มกิมมิคที่ดูหรูหราขึ้นด้วย detail เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้นะครับก็ช่วยเข้ามาทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูนุ่มนวลแล้วก็อบอุ่นมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายนะครับหลังคาที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็ใช้เป็นทรงปั้นหยาที่เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเราครับ แบบบ้านที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับจะเป็นแบบบ้านไซส์ใหญ่สุดเลยที่ชื่อว่า Resident One นะครับพื้นที่ใช้สอยเขาจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้า ตารางเมตรนะฮะฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ สี่ ที่จอดรถ แล้วก็มี หนึ่ง ห้องแม่บ้านครับ ดีไซน์ที่ผมอยากพูดถึงของบ้านหลังนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่หน้าบ้านนะครับแต่ว่าเป็นผังของบ้านหลังนี้ ที่เขาออกแบบมาเป็นบ้านเดี่ยวตอนลึก ดังนั้นถ้ามองจากหน้าบ้านเมื่อสักครู่เนี่ยเราจะเห็นว่ารู้สึกว่าตัวบ้านเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนักนะฮะแต่ถ้าเปิดประตูเข้ามาดู space ด้านในเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ โดยตัวบ้านจะมีลักษณะเป็น L shape ตอนลึกนะครับแบ่งเป็นหลาย layer ภายในบ้านเลย โดยพื้นที่หน้าสุดของตัวบ้านเนี่ยจะเป็น common area นะฮะ ส่วนรับแขกแล้วก็พื้นที่รับประทานอาหารจะเป็นพื้นที่ที่ยกฝ้าเพดานสูง หกจุดห้า เมตร เปิดรับแนวพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ด้านข้างนะครับที่ได้ความเป็นส่วนตัวจากทางฝั่งด้านหน้าบ้าน ส่วนด้านหลังบ้านนะครับจะเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งที่มีพื้นที่ห้องน้ำในตัวมาให้ครับ ส่วนที่ชั้น สอง นะครับ จะมีพื้นที่ Family Area ตรงกลาง และแบ่งออกเป็นอีก สี่ ห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวมาให้ทั้งหมดเลยครับ โดย สาม ห้องนอนรองจะถูกดันไปไว้ทางฝั่งด้านหน้าบ้านนะครับ และห้องนอนใหญ่จะอยู่ด้านหลังสุดของตัวบ้าน ออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะครับ ที่เน้นให้ห้องนอนของเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ด้านในสุดของตัวบ้าน และอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือบริเวณตรงพื้นที่ Double Volume นะครับ เขาจะออกแบบโครงสร้างมาไว้รองรับสำหรับการต่อเติมพื้นที่ตรงนี้ได้ เผื่อเราอยากจะได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมของตัวบ้านครับ
ถัดมาครับ The City รามอินทรา-วงแหวนสองนะครับ ทำเลของโครงการอยู่ฝั่งขวาของวงแหวนรอบนอกนะครับ เข้าซอยไปสักหน่อยหนึ่งนะฮะ จุดสังเกตคือจะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เบญจมราชาลัย แต่ว่ายังสามารถไปใช้งานทางด่วนฉลองรัชด่านจตุโชติในระยะทางแค่ สาม กิโลเมตรครับ โครงการนี้นะครับเขาทำบ้านออกมาเป็นสไตล์ English Modern Classic ครับ องค์ประกอบที่ดูโดดเด่นแรกที่มองเห็นได้ก่อนเลยนะฮะก็คือหลังคาครับ ที่เขาทำออกมาเป็นหลังคาทรงจั่วผสมปัญญาทรงสูงนะฮะ ซึ่งที่ผมดูด้วยตาของจริงเนี่ยมันสูงมากๆเลยครับ ได้ความรู้สึกว่าบ้านดูใหญ่อลังการ เพราะว่าหลังคาสูงนี่แหละครับ และทำให้เกิดความร้อนเข้าในตัวบ้านได้ยากขึ้น กับการระบายน้ำฝนที่ดีขึ้นด้วยนะครับแบบนี้ นอกจากนี้นะฮะยังส่งผลต่อพื้นที่ชั้นสองด้วยนะครับ เขาจะเกิดเป็นห้องใต้หลังคาขึ้นมาเป็นมุมเก๋ๆด้วยฮะ ส่วนทางเข้าบ้านนะครับ เขาจะตกแต่งด้วยแนวเสาคู่ที่ขนาบประตูทางเข้าหลักเอาไว้ทำให้ดูหรูหราโอ่อ่าดีครับ แล้วก็มีการตกแต่งผนังด้วยลวดลายอิฐนะครับ เพิ่ม texture ให้กับ facade ด้านหน้าบ้าน รวมไปถึงโทนสีนะครับที่คุมเป็นสองคู่สีหลักอย่างสีขาว แล้วก็สีเทาเข้ม ดูสุขุมสุขุมหน่อยนะครับ ใครที่ไม่ชอบบ้านที่มีสีเยอะๆแบบนี้ก็เหมาะเลยครับ โดยบ้านหลังนี้ที่เราพูดถึงกันนะครับ เป็นแบบบ้านที่ชื่อว่า Oxburgh ครับ พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน จอดรถได้ สี่ คันครับ ไฮไลท์ส่วนแรกครับ คือในบ้านมีโถง Living Area ที่ได้ Double Volume สูง สอง ชั้นดูโปร่งแล้วก็ โอ อาร์ ดีครับ และมีมุมฝั่งด้านหลังบ้านนะครับ ที่แยกเป็นพื้นที่ Living Area จุดที่สอง เผื่อแยกการใช้งานพร้อมๆกัน สอง จุดได้ครับ ตรงกลางบ้านฝั่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นโซนทานอาหารกับครัวฝรั่งที่ได้ความเป็นส่วนตัว พร้อมมุมมองสวนด้านหลังบ้านนะฮะ มีห้องนอนชั้นล่างรองรับสำหรับผู้สูงอายุพร้อมห้องน้ำในตัวครับ ส่วนห้องครัวไทยนะฮะเตรียมไว้ให้เป็นขนาดห้องไซส์ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ออกไปเชื่อมต่อกับโซน maid ที่มี space ในการทำงานเหมือนกันนะครับ ซึ่งห้องนอนพักผ่อนของ maid เนี่ยสามารถปรับให้อยู่ สอง คนได้ด้วยนะครับ ที่ชั้นบนนะครับจะมีมุมอเนกประสงค์แนวยาวที่ติดกับโถง double volume นะฮะสามารถทำเป็นโซนหิ้งพระหรือพื้นที่ทำงานก็ได้ครับชั้นนี้จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ห้องนอนด้วยกัน โดยห้องนอนลูกๆทั้ง สาม ห้องเนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านครับขนาดแตกต่างกันนิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นห้องไซส์ใหญ่ทั้งหมดที่สามารถวางเตียง queen size ได้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวทั้งหมดครับ ส่วนของ Master Bedroom นะฮะจะอยู่มุมฝั่งด้านหน้าบ้าน ได้เป็นห้องขนาดที่ใหญ่มาก เลยสามารถแยกเป็นส่วนแรกที่เป็นโซนแต่งตัวกับพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนอยู่ร่วมกันได้ครับ แล้วก็ไปกั้นแยกโซนส่วนวางเตียงนอนอีกทีครับ ก็ได้เป็นมุมที่สงบสงบหน่อยนะฮะ แล้วก็ด้านในห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำมาให้ด้วยครับ ยังไม่หมดนะครับที่ผมบอกว่าบ้านหลังนี้หลังคาสูงนะฮะ เลยเกิดเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือพื้นที่ห้องใต้หลังคาที่อาจจะอยู่สูงหน่อยนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นฟังก์ชันมุมเก๋ๆอย่างมุม home theater แบบบ้านตัวอย่างก็ได้ครับ
มาต่อกันที่โครงการสุดท้ายนะครับ เศรษฐสิริ วงแหวนจตุโชติจากแสนสิริครับ โครงการนี้นะครับตั้งอยู่บนถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกใกล้จุดขึ้นทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์เพียงประมาณสัก สองจุดสี่ กิโลเมตรครับ บ้านของที่นี่เขาออกแบบมาเป็นสไตล์ Modern Art Deco นะครับ ผมขอพูดถึงสไตล์ Art Deco นี้นิดนึงนะฮะ สไตล์นี้จะเป็นช่วงหนึ่งของศิลปะที่เริ่มหลุดจากยุคคลาสสิกนะครับ แล้วก็กำลังเข้าสู่ยุคโมเดิร์นนะครับ จะมีการทอนรายละเอียดให้น้อยลง และเพิ่มความเป็นเรขาคณิตเข้าไปนะฮะ ลักษณะเด่นๆเลยคือการใช้เส้นโค้งและเส้นตรงที่ดูเรียบง่ายแต่แข็งแรง ให้ feeling ที่ดูหรูหราสง่างามนะครับ ไม่ตกยุคในขณะเดียวกันก็ไม่ดูล้ำยุคจนเกินไปนะครับ อย่างอาคารหนึ่งเลยที่เป็นภาพจำของการออกแบบสไตล์นี้นะครับ ก็คือตึก Chrysler Building ในนิวยอร์กครับ กลับมาที่บ้านหลังนี้ของเศรษฐสิริ วงแหวนจตุโชตินะครับ มองจากภาพรวมก่อนนะ จะเห็นการนำรูปทรงเรขาคณิตเข้ามาใช้นะฮะเขาจะพยายามวาง mass ก้อนสี่เหลี่ยมออกมาเป็นหลาย ๆ ก้อนนะครับ มาต่อๆกัน แต่มีการลดขอบมุมให้แต่ละก้อนเนี่ยดูโค้งมน เพื่อไม่ดูแข็งจนเกินไปนะครับ มีการเติมบัวผนังและลวดลายเหล็กดัดตามแนวกันตกให้เป็น detail ของตัวบ้านนะครับ ดู Quiet Luxury ยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนการใช้โทนสีเนี่ย ถ้าเป็น Art Deco เดิมๆเลย เขาจะเน้นไปที่โทนสีที่ดู neutral นะครับ เป็นสีกลางๆ เช่นสีเบจ สีครีม น้ำตาล ขาวและดำนะครับ เป็นสีหลัก พวกผนังพื้นและก็ตัวอาคาร และก็ผสมผสานสีสันสดใสลงไปในส่วนประกอบรองอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ให้ดูมีชีวิตชีวา และก็ไม่เรียบง่ายจนเกินไปครับ บ้านของที่นี่เขาออกแบบมาเป็นทรงหน้ากว้างทุกแบบเลยนะครับ อย่างที่เรามาดูวันนี้เนี่ยเป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดที่ชื่อว่าเลเน่ศูนย์สี่ พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ สี่ ที่จอดรถครับ เปิดประตูเข้ามาจะเจอกับพื้นที่ Welcome Foyer นะครับ ที่ยกฝ้าเพดานสูงให้ดู grand ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับเจ้าของบ้าน ส่วนฟังก์ชันอื่นของชั้นหนึ่งนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าเขาพยายามจะเน้นความเป็นส่วนตัวมากๆ อย่างการที่เขาวาง living area เข้ามุมไว้ที่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ หลบมุมมองสายตาจากพื้นที่หน้าบ้าน แถมยังได้ช่องแสง สาม ฝั่งด้วยครับ ห้องนอนชั้นหนึ่งแบ่งโซนแยกออกมาจากพื้นที่จอดรถชัดเจนนะครับ เวลาที่รถเข้าออกก็ไม่ต้องกังวลเรื่องจะมีแสงไฟหรือว่าเสียงมารบกวน ส่วนการเข้าถึงพื้นที่โซนหลังบ้านก็สามารถ access ได้ง่ายจากพื้นที่จอดรถครับ ชั้น สอง จะแบ่งออกเป็นห้องนอนอีก สี่ ห้องนะครับ มีพื้นที่ Family Area ตรงกลาง ได้ช่องแสงหลักจากทางฝั่งด้านหน้าบ้าน แล้วก็พื้นที่ Double Volume ที่โถงทางเข้า ห้องนอนทุกห้องจะมีพื้นที่ที่สามารถวางเตียง king size ได้นะครับ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีพื้นที่ที่เราสามารถทำโซน Walk-in Closet ได้ด้วย โดยห้องนอนหลักนะครับจะอยู่ด้านข้างของตัวบ้าน มีพื้นที่ตั้งแต่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านไปจนถึงด้านหลังบ้านเลยครับ สามารถแยกโซน Walk-in Closet ขนาดใหญ่ได้อีกโซนเลย เชื่อมต่อกับห้องน้ำขนาดใหญ่ที่มาพร้อมอ่างอาบน้ำในตัวครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือบ้านหรู สี่ แบบในโซนวงแหวนรามอินทรา เพื่อนๆชอบแบบบ้านโครงการไหนกันบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยนะครับ
หรือถ้าใครสนใจรายละเอียดโครงการทั้งหมดนี้นะครับ เราจะแปะลิงก์วิดีโอเจาะลึกตัวเต็มในแต่ละโครงการไว้ให้ทาง description ด้านล่างครับ สำหรับวันนี้ผมกับพี่ป้านขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ